เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ณ ลิฟวิ่งฮอลล์ชั้น สาม ศูนย์การค้าสยามพารากอน ในการนี้พระราชทานรางวัลของมูลนิธิ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่บัณฑิตดีเด่นยอดเยี่ยม สาขาแพทยศาสตร์หนึ่งคน ทันตแพทยศาสตร์สองคน เภสัชศาสตร์หนึ่งคน พระราชทานเกียรติบัตรแก่บัณฑิตดีเยี่ยม สาขาแพทยศาสตร์ สิบหก คน สาขาทันตแพทยศาสตร์ แปด คน สาขาเภสัชศาสตร์ สิบ คน และพระราชทานทุนการศึกษาแก่นิสิตนักศึกษา คณะแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก คณะทันตแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ และคณะเภสัชศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นรวม หก คน โดยมูลนิธิได้จัดพิธีมอบทุนและมอบรางวัลต่อเนื่องทุกปี เพื่อส่งเสริมให้บัณฑิตเป็นบุคลากรที่มีความรู้ มีคุณธรรม มีจรรยาในวิชาชีพ มีอัตลักษณ์ตามพระราชปณิธาน ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง แล้วพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานของมูลนิธิ โดยพระราชทานเงินแก่ประธานจัดหาทุนมูลนิธิ เพื่อนำไปใช้ดำเนินงานของมูลนิธิต่อไป นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขไทย จัดโดยมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยแนวคิดคุณภาพชีวิตดีตามวิถีไทยประกอบด้วย สี่ ส่วนคือ นิทรรศการพระราชประวัติ พระราชปณิธาน พระราชกรณียกิจ ที่ทรงมีคุณูปการต่อการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทยโดยส่งพัฒนายกระดับมาตรฐานทางการแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลสู่มาตรฐานสากล นิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ เรื่องคลอดปลอดภัย การเสริมสร้างศักยภาพของผู้สูงวัย สุขภาพดีตามวิถีชีวิต ส่วนที่ สาม ให้บริการด้านสุขภาพได้แก่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ เจ็ดร้อย เข็มต่อวัน บริการตรวจวัดสายตาแจกแว่นสายตายาว บริการตรวจผิวหนัง ตรวจวัดความดันโลหิต คัดกรองโรคเบาหวาน ให้ความรู้แนะนำเรื่องสุขภาพและการนวดแผนไทย การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการตั้งครรภ์และการคลอดบุตร และส่วนที่ สี่ การแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการ การจัดแสดงผลงานการอาชีพของนักเรียน โรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี รองประธานอนุกรรมการไปติดตามการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยผากอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีโดยรับฟังสรุปสถานการณ์น้ำการบริหารจัดการน้ำและการเพิ่มประสิทธิภาพน้ำของโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยผากอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งได้ขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยผากและก่อสร้างฝายน้ำล้นห้วยสามเขาแห่งที่สองเมื่อแล้วเสร็จจะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้ราษฎร สามร้อยสี่สิบสี่ ครัวเรือน หกร้อยเจ็ดสิบสอง คนช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรหน้าแล้ง เก้าร้อย ไร่และหน้าฝน สี่พันสองร้อย ไร่ซึ่งองคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะในการจัดตั้งอาสาฝนหลวงเพื่อวางแผนจะทำฝนหลวงแก้ปัญหาฝนทิ้งช่วงส่งเสริมแก้มลิงในแปลงเกษตรของราษฎรเพื่อกักเก็บน้ำเพิ่มในหน้าฝนรวมทั้งต่อยอดการรวมกลุ่มผู้ใช้น้ำเกิดเป็นภาคีเครือข่ายเพื่อขยายผลแบ่งปันน้ำแก่พื้นที่ใกล้เคียงที่ขาดแคลนน้ำในรูปแบบสหกรณ์น้ำและขยายผลการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะกล้วยหอมซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจเพื่อยกระดับรายได้ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้กรมชลประทานวางโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยผากเพื่อจัดหาน้ำให้ราษฎรบริเวณห้วยผากให้สามารถเพาะปลูกและอุปโภคบริโภคได้ตลอดปีโดยก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมพระราชทานพระราชดำริเพิ่มเติมให้วางแผนงานก่อสร้างแหล่งน้ำตามความเหมาะสมเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีถึงชุมพรโดยเร่งด่วนปัจจุบันส่งน้ำสนับสนุนราษฎรบริเวณริมห้วยผากเพื่อการอุปโภคบริโภคและเพาะปลูกได้เป็นอย่างดีครอบคลุมพื้นที่ชลประทาน สี่พันหนึ่งร้อย ไร่สามารถบรรเทาอุทกภัยในฤดูฝนบริเวณลุ่มน้ำเพชรบุรีและใกล้เคียงและเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจืดเพื่อการบริโภคและเป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งยังดำเนินงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพโครงการทำให้มีพื้นที่รับประโยชน์เพิ่มเติม สองร้อย ไร่ ยี่สิบห้า ครัวเรือน ในช่วงบ่ายเดินทางไปยังวัดถ้ำรงอำเภอบ้านลาดเพื่อเยี่ยมพื้นที่เพื่อการอนุรักษ์และต่อยอดพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสร้างสรรค์ของจังหวัดโดยเฉพาะด้านประวัติศาสตร์มรดกทางวัฒนธรรมที่มีความเป็นมามาอย่างยาวนานตามหลักฐานที่ปรากฏในพื้นที่อาทิถ้ำหลวงพ่อดำถ้ำยายจูงหลานจากนั้นไปติดตามการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านหนองไก่เถื่อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอบ้านลาดโดยดำเนินงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการขุดลอกอ่างเก็บน้ำหนองไก่เถื่อนและก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำดำเนินการไปแล้วร้อยละเก้าสิบคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำบ้านหนองไก่เถื่อนเพื่อเพิ่มแหล่งเก็บน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรแก่ราษฎรในพื้นที่ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วเสร็จปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่นางเพ็ญศรีคาโพ ราษฎรบ้านหนองไก่เถื่อนหมู่ที่สี่ ตำบลห้วยลึก และราษฎรตำบลห้วยลึก อำเภอบ้านลาด ขอพระราชทานความช่วยเหลือ เพื่อให้มีน้ำเพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตร โดยก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าอัตราการสูบ ศูนย์จุดสองศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที สอง เครื่อง พร้อมระบบท่อส่งน้ำเพื่อสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำบ้านหนองไก่เถื่อนสองมาเติม พร้อมขุดลอกอ่างเก็บน้ำเพื่อเพิ่มปริมาณการกักเก็บได้อีก หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่รับประโยชน์ หกร้อยสิบแปด ไร่ ช่วยเหลือราษฎรได้ สี่ร้อย ครัวเรือน
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีไปติดตามการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียวอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตามที่ราษฎรตำบลคลองท่อมใต้อำเภอคลองท่อมขอพระราชทานความช่วยเหลือเนื่องจากขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในหน้าแล้งจากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์อำเภอคลองท่อมเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดกระบี่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีดำเนินโครงการเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการให้ความช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ทุรกันดารให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้รับการแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆโดยวันนี้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ห้าร้อยชุดไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่นอกจากนี้ยังมีมูลนิธิและหน่วยงานต่างๆออกหน่วยให้บริการแก่ราษฎรอาทิมูลนิธิพระดาบสบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์โรงพยาบาลรามาธิบดีออกหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทานมูลนิธิกาญจนบารมีตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงสำนักงานอัยการสูงสุดให้ความรู้และบริการปรึกษาด้านกฎหมายสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเผยแพร่ความรู้และรับเรื่องร้องเรียนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สนับสนุนทุนการศึกษาพระราชทานต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีแก่นักเรียนในจังหวัดกระบี่สามคนซึ่งมีความประพฤติดีมีความตั้งใจในการศึกษาและมีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดี